สวัสดีครับผมช่องลุงเดียนะครับ ทีมหลังบ้านน้ององอิงนะครับผม ดีอัปเดตมืดแล้วครับ เด็กดื้อ เด็กดื้อเอาเล่นกันเอาเล่นกันเอา มานี่มาเลยน้องอ่ะ มาเร็วมาดีดีมาเร็วมาดีดี น้องอ่ะกินไหมน้อง ไม่ไปนะไม่ไปนะอยู่นี่นะอยู่นี่นะ อ่ะมานี่มา เอาแล้วเอาแล้ว ดู ดูดูดีดี นี่เพลอกับชอบเล่นน้ำ อย่านะป่านี้แล้วนะ ขึ้นมาเร็วขึ้นมา เร็ว ขึ้นมาเลย ขึ้นมา มืดเร็วมาเร็วมา ยังอีกยังอีกเร็วเร็วเร็วขึ้นมา มืดแล้ว มานี่มาเลยมานี่เลย <laughs> ความซนครับ ไปไหนอีกไปเล่นไหนอีก มาเร็วมา มาเร็ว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  ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปไปไปเราไปเที่ยวดีกว่าไปไป ไป ไปไหนแล้วไปไหนแล้วเดี๋ยวไปดูก่อน มานี่เลยมามามา มามา มืดแล้วไปมามา มามา ไปมาเร็วมา มา มาเร็ว ไป ไม่สนใจคำเดียวไปเดิน มืดแล้วไปนอนไป เดี๋ยวกินข้าวไป กินอาหารพอแล้ว มาเลยมา มาเลยมานี่เลย <laughs> มานี่เลย มานี่เลย ดื้อน้องอะ ไปเข้าไป มานี่มา วันนี้ลุงเดียป่าเตียวทั้งวันเลยครับ เตียงกับไปดูเขาตัดแต่งกิ่งต้นไม้นะครับ <laughs> ไปถึงเวลาแล้วมันมืดแล้ว เข้ามาเร็ว เข้าไป เข้าไปเร็ว เข้าไปมันมืดแล้วเร็ว ไปเร็วไปเดินเข้าไป ให้รู้เรื่องไป เอา กินน้ำก่อนเอาเร็ว เร็ว ก่อนเล่นพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้อุ่นกับ ที่นอนหน้ากับปูไว้แล้วนะครับแต่ว่าดีๆก็ไม่ชอบ สงสัยก็ติดนอนปืนครับ ถึงก็กัดเละหมดครับ เขานอนปืนตั้งแต่เด็กสงสัยเพราะว่าที่ฟาร์มมันเป็นปืนนะครับ ปืนปูน <laughs> นี่กรงนิดเดียวครับดู ของนิดเดียวนี่ขนาดก็หนังเนี่ยนะครับผม วัวอย่างถึงคอบน นี่ถ้าเขาโดดก็ทีเดียวครับผมแต่เขาไม่โดดเก่ง เอากินน้ำก่อนเดี๋ยว กินข้าว นะ มีรถมาส่งของ นั่นไก่เห็นนั่นไก่เนาะ ไก่หยอกน้องอยู่ นะนู่น ไก่ นะ ไก่อะ ไก่หยอกน้องอยู่อ๋อไปดู เก็บทีละนอกับไม่ไหว แพ็ครวมกัน โหลกมุ่นเลยครับ <laughs> ไม่เอาน้องไม่เอาไม่เอา ดู ไอ้เก้เข้าไปมั้ง ใครอ่ะมันใครอ่ะ ไอ้ ใครหยอกน้องอยู่ในรถนะ <laughs> ใครหยอกน้องอ่ะ นะ <laughs> มอง ใครหยอกน้อง ใครหยอกน้อง นะ ใครหยอกน้อง ใครหยอกน้องนะ ใครหยอกน้อง ใครหยอก ใครหยอกน้อง ใครหยอกน้องอ่ะกินข้าวว่ามาเลย นะ กินข้าวว่าเนาะ นี่ เปื้อนไปแล้วเห็นไหมเปื้อนน้องไปแล้ว นี่ก็ไปแล้ว อ่ะ ก็ไปแล้วไปแล้วไปไหม ไปไม่ไป ไปไหม ไปไหม นี่กับบรรยากาศนะครับผม มืดแล้วครับ บ่าวอีสานก็เดินทางไปแล้วนะครับผมกับแม่แก้มนะครับ เงียบเลยทีนี้เงียบเลย ไม่กี่วันก็มาอีกนะครับผม สะดวกสะดวกครับบ่าวอีสานแวะมาเที่ยวอีกกับน้องมันบอกกันเนาะ นี่ จอมโวยวายอีกตัว เดี๋ยวกินข้าวนะ เดี๋ยวกินข้าว เอาอาหารให้เด็กๆก่อนเดี๋ยวก่อนน้องนะ เดี๋ยวทำไมดีๆก่อนนะ เดี๋ยวทำไมดีๆก่อน นะแป๊บเดียว <laughs> ยิ้วเลยครับยิ้วเลย แป๊บเดียวนะแป๊บ มีรถมาส่งของอีกหนึ่งคันอีกแล้วครับผม โดไม่เอานะโดไม่เอานะ แน่ แน่ ไม่เอาน้องไม่เอา อ๋อเป็นอะไรครับนี่ชื่อครับ
ของคุณรัตนพรครับผม
ครับ ตั้งนี้ก็ได้ครับพี่เนี่ยตั้งไว้ตรงนี้
ง่ายเนี่ย
หรือเข้าไปบ่อทนก็ได้นู่นบ่อทนอยู่ครับเข้าไปด้านในก็ได้ ครับผม พ่อน้องพ่อ นั่งคอยนั่งคอย ไม่อย่าโวยวายนั่งคอย ยังโวยวายอีก เอามือมาไม่เอามือมา ข้างนี้ด้วยไม่เอาข้างนี้ด้วยแน่ นั่งคอย เตียง เตียงอีกเตียงอีกนั่งคอยเลย <laughs> กินไหมเนี่ย เอามือก่อน เอามือมาก่อน เอากิน <laughs> โวยวายครับ <laughs> โวยวาย นี่ของดีๆเอาน้องกินไปนะ เอากับนี่กล้องดีๆอย่านอนลุกกินให้ดีเร็วลุกขึ้น ลุกขึ้นกินให้ดี เอากิน อย่านอนกิน <laughs> อาหารนะครับผมเป็นรสเนื้อรส ที่เขาจอกันนะ แล้วก็ แม่นางซื้อไก่อกไก่ครับผม กลุกเข้าไปด้วยครับ นู่นนะหมูอ้วนยังโวยวายอยู่เลยครับ ทีนี้เลือกกล้องเสียโดครับ เสียกินลั่งเผือนครับให้น้องๆกินก่อน เอาครับให้น้องๆกินไปนะครับ เอาครับนี่กล้องเสีย ผีใหญ่ครับลั่งเผือนเสียสลายน้องครับกิน ดูดีๆหมดยัง โอเคดีๆหมดแล้วพอ นะ ยังกินไม่หมดเลยโวยวายทำไมอ่ะ ดีๆกินหมดแล้วนั่น <laughs> โวยวายครับ ต้องให้มันนั่งเฝ้าเอากิน ดีๆไม่ต้องเฝ้าเลย อ๋อ <laughs> อิจฉาเขา โวยวายเอากินให้หมดของน้อง ไก่ก็2 ชิ้น กินแต่ไก่หมด โวยวายอีก ซ่าอยู่ตัวเดียว รู้เรื่องทุกอย่างนี่ มามามาอย่าลีลามากินให้หมดเร็ว มืดแล้วเร็ว เดี๋ยวไอ้โดให้ พี่โดหมดนะโวยวายอยู่ตัวเดียว เก็บหมดแล้วครับแต่ตกอยู่ข้างๆจากเม็ดจากไรแต่บดเขากินกันมา แต่ถ้าบดไม่กินก็คือไม่เอาเลยครับ ถ้าไม่หนังกว้าวก็ไม่กินเหมือนกันครับ นี่ลุงเดียอาดีดี แล้วก็ไปตบตายได้เสียโด หมูนี่ก่อนเปือนแต่ไม่ยอมกินโวยวายครับ ต้องให้มาหนังกว้าว เอ้ยสำลักดูดิ มากินให้มันเสร็จเนี่ยเรื่องของเขามาเร็วมา อ้าว ซ่าอยู่ตัวเดียว เอาน้องกินให้หมด หนุ่มนั่นคนอื่นก็กินกันหมดแล้วอ้าว อ่ะเก่งเก่งเอาพอไม่ต้องสนใจเรื่องอื่นกินเลย น้องโดกินเสร็จแล้วโดอยู่หน้าบ้านนั่น ดีดีก็นอนแล้ว ยังแต่น้องนี่ เออเก่งเอาเอา โอ้ เว้ย อ่ะ แกจะเก่งสู้ดุกดิกได้ นะเก่งเว้ย ว้าว ต้องแบบนี้เดี๋ยวจับมือที่มาเร็วมา มาเร็วจับมือที่มา เก่งเก่งเอาจับมือดิจับมือก่อนเร็วเก่งมาเร็วคนเก่งเอาจับมือ เอาเร็วจับมือก่อน แตะมือก่อนเออ เอาแตะมือ คนเก่งเอาน้องเก่งเก่งเอาแตะมือก่อนไม่เอาเร็ว <laughs> เอาครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผม อย่าลืมติดตามช่องเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม ป้านางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับและก็ทีมหลังบ้าน ทุกคนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม